สวัสดีครับตอนนี้ก็มีคนมาแฉนะครับเรื่องต้นอ้อเป็นหนึ่งประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการปลอมวุฒิการศึกษารับจ้างปลอมวุฒินะรับจ้างหาคนมาเป็นกรรมาธิการอะไรต่างๆมากมายก็มีคนออกมาแฉ แล้วก็จะอาจจะไปเอาทนายของพวกช่วมเชื่อมจิตมาว่าความด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับต้นอ้อนะครับ นะครับในฐานะพี่น้องกันเนี่ยว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงไหมต้นอ้อก็บอกหนึ่งไม่ได้รับจ้างปลอมวุฒิไม่ได้รับจ้างนะครับ หาคนมาเป็นกรรมาธิการเรียกเงินเรียกทองแต่อย่างใดสองอย่างนี้ขอให้การปฏิเสธ นะคราวนี้เรามาดูนะครับนะว่ามีคนออกมาแฉ นะครับว่าต้นอ้อไปเกี่ยวเรื่องกับปลอมวุฒินะซื้อขายตำแหน่งอะไรต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะฝากไปยังคนที่แฉนะครับไหนๆคุณก็แฉแล้วคุณแฉให้ถึงที่สุดนะเอาคนติดคุกให้ได้นะ นะคนที่มาจ้างปลอมปลอมวุฒินี่ก็อ่าก็ผิดกฎหมายคนรับจ้างก็ผิดกฎหมายมหาวิทยาลัยก็ผิดกฎหมายนะครับก็อยากนะครับไหนๆออกมาแฉแล้วถ้าสมมติมันเป็นเรื่องจริงต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อย่าหยุดแค่นี้นะครับถ้าหยุดก็แสดงว่าอะไรคุณเอาความเท็จ <coughs> มาหลอกลวงประชาชนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต้องจับมหาลัยมาติดคุกกรรมการติดคุกจับต้นอ้อติดคุกอ่าสสติดคุกให้หมดนะครับ นะทั้งคนจ้างวานคนใช้คนสนับสนุนติดคุกให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ดำเนินคดีถึงที่สุด นะครับในขณะเดียวกันนะครับก็อยากจะถามไปยังคนที่ออกมาแฉต้นอ้อว่าปลอมวุฒิเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ย เคยไปชักชวนนักลงทุนให้มาลงทุนหรือเปล่า นะแล้วก็ทุกวันเนี่ยโดนนักลงทุนเนี่ยเขาฟ้องร้องอยู่ร้อยกว่าล้าน เพราะว่าคุณไปชวนนักลงทุนมาลงทุนเนี่ยปรากฏว่า ลงทุนแล้วมันไม่สำเร็จจริงหรือเปล่า ไปชวนนักลงทุนจริงหรือเปล่าครับช่วยตอบประชาชนด้วยนะครับแล้วก็ฝากนะครับถ้าตัวเรามีแผลเนี่ย เราอย่าไปแฉคนอื่นเลยนะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองจุกรูจุกรู